ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง สายการบินแอร์เอเชีย เสนอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะและในช่วงนี้นะคะก็ยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดนะคะ ซึ่งเราเนี่ยนะคะอยากจะไปเที่ยวที่ไหนก็โหยไปไม่ได้เลยนะคะอ๋อไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องแบบวิตกนะคะ เพราะว่าเรานะคะก็คือน้ำผึ้งน้อยและรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์นะคะ ยังคงทำหน้าที่พาคุณผู้ชมไปเที่ยวนะคะ ในที่ที่น่าสนใจค่ะ รับรองว่างานนี้ไม่มีเบื่อ
อืม
อืม
ใช่แล้วและแน่นอนค่ะ ที่พี่น้ำผึ้งเนี่ยพาทีมงานไปพิชิตยอดดอยทูเล
อืม อืม
ที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากเนี่ย
ใช่
ลุ้นลุ้นต่อแล้วค่ะว่ามันจะเป็นยังไงทุลักทุเลจริงหรือเปล่านะ
โอ้โห นี่น้อย พี่ขอบอกเลยนะว่า เอาวันนี้เลยที่แบบที่จะให้คุณผู้ชมดูนี่นะคะ มันทุลักทุเลมากมากแล้วขอบอกให้น้อยรู้กับคุณผู้ชมทราบพร้อมกันเลยว่า
ค่ะ
การขึ้นดอยทูเลเนี่ย มันไม่ง่ายอย่างที่ใครๆเขาคิดนะคะเออ
อืม
มันลำบากมากจะจะขนาดไหนเป็นยังไงอ้าว
อืม
เข้าป่า
เหรอ
หลังจากที่เราพักค้างแรมกันหนึ่งคืนที่ม่อนคุยหลวงนะคะ รู้สึกว่าเช้านี้อากาศจะชุ่มฉ่ำกันแต่เช้า ทุกคนก็จัดแจงเก็บสัมภาระเพื่อจะเดินทางกันต่อ และวันนี้เราจะสมบุกสมบันเจออุปสรรคอะไรบ้างนั้น ตามคุณน้ำผึ้งพิธีกรสาวสตรองของเราไปลุยกันต่อเลยจ้า
โอ้โห เมื่อคืนนี้ปอกแปกปอกแปกปอกแปกฝนตกจนถึงเช้าเลยนะคะ แต่ก็ยังดีได้เห็นแบบทัศนียภาพนะคะ ตื่นเช้ามาก็ยังเห็นแบบความสวยงามของแบบทะเลหมอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราเดินทางไปเรื่อยๆเนี่ยใช่ไหมคะ พอไปถึงที่ม่อน วันนี้เราจะไปถึงที่ดอยทูเล
ใช่ครับดอยทูเลครับ
ไปดอยทูเลเนี่ย คาดว่าไม่รู้ฝนมันจะหยุดตกหรือเปล่าเนาะก็เดี๋ยวเราลองไปดูสภาพในเส้นทางการเดินทางของเรานะคะ ว่าจากที่ตรงที่เราจุดที่เราอยู่เนี่ยก็คือดอยม่อนคลุยหลวงนะคะ แล้วเราก็จะเดินทางกันไปเนี่ยนะคะเราก็จะผ่านป่าที่เป็นป่าดิบนะคะว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็จะไปถึงที่ดอยทูเลค่ะ โอเคค่ะ เราพร้อมแล้ว ลุยค่ะ
เฮ้ยเดินขึ้นเขาก็ลำบาก เส้นทางก็ชันขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าเดินหลายหอบเลยล่ะค่ะ แต่กระนั้นพี่เจ้าหน้าที่เขาคงไม่อยากให้เราเหนื่อย เลยถือโอกาสพาเราสำรวจเส้นทางและพันไม้ในป่าด้วยเลยล่ะค่ะ
เพิ่งชวนมาดูอะค่ะมอสค่ะกลุ่มมอสนะคะเนี่ยก็คือ ดูแล้วมันสวยดีอะค่ะดูมันอุยอุยปกติเพิ่งมันจะไม่ค่อยเห็นมันแบบ มันดูมันแบบน่าจับมากเลยมันดูเหมือนนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีใยแมงมุมเนี่ยอยู่ข้างบน สวยดี และอยากให้คุณผู้ชมเห็นด้วย
แม่ไอเราก็คิดว่าพี่มอสปฏิภาณมาเดินดอยทูเลกับเขาด้วยซะอีกนะคะ ชมพันไม้กันไปได้สักพัก ฝนก็โปรยปลายกันตลอดทาง ไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ทุลักทุเลกันแบบสุดๆ ทั้งขึ้นเขาลงห้วย ด้วยความชันและดิ่งสุดๆ แต่งานนี้ต้องยกนิ้วให้คุณพี่น้ำผึ้งพิธีกรสุดสตรองของเรา เพราะเธอนั้นยังคงเดิน และเดินไม่หยุดทริปนี้ยกให้เป็นหญิงแกร่งประจำกลุ่มไปเลยค่ะ
ต้นอะไรคะแล้วดูรูปร่างมันแบบว่า ที่ว่าเปลือกมันดูมันเหมือนคล้ายเกล็ดอะไรเกล็ดงูหรือเกล็ดพญานาคหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ
ดู ใช่ครับ ใช่ครับ จริงๆแล้วต้นนี้เป็นต้นมะม่วงนะครับ
ฮะ
ต้นมะม่วงครับ
ต้นมะม่วงเหรอ
แล้วใหญ่มากด้วยไหมครับ
แล้วทำไมมันเป็นแบบลำต้นมันไม่เหมือนกับต้นมะม่วงทั่วไปที่เคยเห็นแล้วก็อีกอย่างนึงที่มันแปลกคือว่าปกติแล้วเนี่ยต้นมะม่วงเนี่ยนะคะมักจะขึ้นในที่ลุ่มแล้วนี่มันอยู่ที่แบบบนภูเขาแบบ
ใช่ครับ สูงเป็นพันเมตรครับ
ใช่ใช่แล้วก็ต้นใหญ่มากอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ผมว่าก็น่าจะหลายร้อยปีอยู่แล้วครับแล้วก็มันเป็นความพิเศษของอ่าเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมที่เขาถูกจำกัดอยู่ที่นี่นะครับก็เลยวิวัฒนาการแต่ด้วยเหตุไหนนี่ก็ยังไม่ทราบนะครับว่าทำไมถึงทำเกล็ดเป็นอย่างนี้แล้วเป็นทุกต้นนะครับ
อ๋อ
ทุกต้นครับ
ทุกต้นเป็นแบบนี้หมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับแล้วในป่าเนี่ยไม้เรือนยอดใหญ่ๆก็เป็นมะม่วงครับไม่ใช่ไม้แดงหรือไม้สักเป็นความพิเศษของทูเลอีกอย่างหนึ่งครับ
หู พี่น้ำผึ้งแน่ใจนะคะนั่นต้นมะม่วงอ่ะทำไมสูงอ่ย่างนั้นคะน่ะ
ใช จริงๆนี่แหละคือต้นมะม่วงซึ่งมันจะขึ้นที่ป่าเต็งรังในภาคกลางแล้วก็ลูกของมันเนี่ยมันจะเป็นลูกกลมๆหน่อยเออซึ่งต่างจากเอ่อมะม่วงสวนที่เราเคยเห็นนิดหน่อย
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าที่ดอยทูเลเนี่ยมีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจเยอะเลย
อืม เออใช่
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยในว่าเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนแล้วกลับมาดูว่าพี่พึ่งไปเจออะไรอีกบ้าง
อ๋อแน่นอนเลยค่ะน่าสนใจมากเลยนะตัวเอง
ร่วมเดินทางละไมไปกับ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ พริกไทยตราผึ้งหลวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินเมตตา
นี่น้อยพี่จะบอกว่าเวลาเราเดินป่าพาตัวเองไปหาธรรมชาติเนี่ยนะเราก็ควรที่จะต้องไปชื่นชมแล้วก็สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดด้วย
อืม อืม อ
อ้อื
ม
แล้วพี่จะบอกว่าพี่นะด้วยที่แบบเหตุผลของการที่เราเดินชมธรรมชาติด้วยตรงนี้เนี่ยทำให้พี่ได้สัมผัสกับต้นกล้วยไม้ป่ารองเท้านาลีแบบ ใกล้ชิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะปกติเนี่ยรองเท้านารีนี่เขาจะอยู่ที่สูงไม่ใช่เหรอคะอันนี้ส้นเตี้ยเหรอ
ฮะ
ส้นเตี้ย
อุ้ยนี่แต่มันสัมผัสใกล้ชิดจริงๆนะไม่เชื่อไปดูกันเลยค่ะ
โอ้
อันนี้คือกล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์นะครับ
ไอ้ยะปกติมันอยู่ที่สูงนะนี่ให้ดูใกล้ๆเลยอุ้ยแตะได้แตะได้ด้วย
ใกล้ๆครับ แตะได้ด้วยครับเป็นกล้วยไม้รองเท้านารีที่หายากนะครับ
นะคะ
ครับผม ก
โอ้ยส็วยค่ะ
แล้วก็ความจริงก็หมดฤดูออกดอกไปแล้วด้วย
โอ้
เราโชคดีมากครับที่ได้เห็นดอกเขาตอนนี้
พี่มันมีดอกตูมด้วย
ดอกตูมด้วยพอดีนี่คือว่า
ดอกนี้มีดอกตูมด้วย
ต้นไม้ต้นนี้เขาล้มมาเนาะเขาเลย
ค่ะ
ทำให้เราได้เห็นใกล้ๆนะความจริงเขาอยู่สูงมากครับผม
ใช่ใช่
โถถังที่แท้ต้นไม้มันล้ม เราก็เลยได้เห็นกล้วยไม้รองเท้านาลีที่เขาเกาะอยู่ได้ใกล้ๆ ฮ่าน่าสงสารจังเลย ว่าแต่เออ นี่คุยกันเรื่องกล้วยไม้หรือสภาพเส้นทางละคะ ฝนก็ตกหนทางก็อีกยาวไกลนะคะพี่ขา
อันนี้อะไรอะคะเนี่ย
ครับผมดูแล้วเหมือนกับลูกมันอะไรห้อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช
เขาเป็นไม้ลักษณะพวกกาฝากอะครับ
่ อ๋อค่ะ
ชื่อว่าสเม็กครับ
อ๋อ
มีดอกด้วยนู่น
อ้าวต้นอย่างนี้นี่มันมีดอกด้วยเหรอคะ
ใช่ครับผมก็
เหรอ
ตอนแรกๆเราเดินผ่านไปมาเนี่ยเราไม่ไม่ไม่ค่อยเชื่อว่าเขาจะมีดอกหรือจะมีใบแต่ตอนนี้เราเห็นดอกเขาแล้ว
ค่ะ เหรอมันเป็นกาฝากนี่คะนี่อยู่ไหนคะ
อืมครับยอด
โอ้เป็นดอกเล็กๆละเอียดละเอียดมากแล้วค่ะ
ดอกเล็กๆละเอียดละเอียดครับ
และด้วยความที่ป่าด้านบนนั้นมีความชุ่มชื้นและสมบูรณ์สุดๆ คุณพี่น้ำผึ้งของเราก็เกิดความเมตตานำพาเจ้ากล้วยไม้รองเท้านาลีที่พบ เอาขึ้นไปปลูกเกาะไว้บนต้นไม้สูงๆเช่นเดิม แบบนี้เขาเรียกว่านักอนุรักษ์จริงๆ เลิศมากค่ะคุณพี่ สำหรับกล้วยไม้รองเท้านาลีนะคะ มักขึ้นในระดับความสูงมากกว่า เจ็ดร้อย เมตรค่ะ ที่สำคัญใกล้สูญพันธุ์อีกด้วยละจ้า ยังไงช่วยกันอนุรักษ์ไว้เยอะๆ จะได้มีให้ลูกให้หลานที่รักป่าเขาได้ศึกษาชื่นชมกันนานๆนะคะ
โอ
อ้
พี่น้ำผึ้งขาพี่น้ำผึ้งเปรียบประดุจนางฟ้าที่ช่วยนำเอารองเท้านารีกลับไปบนที่สูงเลยนะคะ
ืม มันมีความสุขมากน้อยพี่ขอบอกเลยนะ
อืม
การที่เราได้ทำอะไรประเภทอย่างนี้เนี่ยมันสุขใจจริงๆ แล้วขอบอกกับคุณผู้ชมแล้วก็บอกน้อยด้วยเลยนะ
อืม
ว่าเวลาเราไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาหรือไปชมธรรมชาติเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราต้องมีใจเป็นนักอนุรักษ์ มีหัวใจอนุรักษ์ด้วยค่ะอ้ออ่ะว่าแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
จะบอกว่าอย่าเพิ่งไปไหน ห้ามเดินไปไหนเด็ดขาด
อ่ะ
เพราะว่าถูกต้องอยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นความสวยงามของยอดดอยทูเลแล้ว
นี่ใกล้จะถึงยอดดอยแล้วเหรอคะ
ใช่
โอ้ย
อืม
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
จะบอกว่าเราเดินทางเข้าป่ามาสองวันแล้วค่ะ
อื
แล้วก็ก็ใกล้จะถึงยอดดอยทูเลแล้วล่ะ
ม อืมแต่ว่าพี่น้ำผึ้งได้สังเกตดูนะคะรู้สึกว่าฝนฟ้านี่จะเป็นใจเหลือเกิน
อืม
ตกไม่มีทีท่าจะหยุดเลย
อันนี้ประชดหรือเปล่า
โอ้ไม่นะพูดจริง
อ่าแต่พูดจริงๆก็ดีแล้ว เพราะว่าพี่อะชอบ
ค่ะ
มันไม่เหนื่อยค่ะ มีฝนหน่อยนึงอย่างนี้นะคะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าว่ามันชุ่มชื่น แล้วก็แล้วก็
อืม
มันไม่ร้อนนะคะ แล้วเดินไปอีกไม่นานเนี้ยเราก็ถึงยอดดอยทูเล ซึ่งเราก็จะบอกว่าการมีฝนเนี่ยมันก็ดีที่ว่าถ้าหากว่าไม่มีฝนแล้วป่ามันก็ไม่อุดมสมบูรณ์จริงไหมคะเออเนี่ยแหละที่น้ำผึ้งจะพูด
อืม ใช่
แม้สายฝนที่กระหน่ำลงมานั้น จะทำให้ผืนป่าอุดมสมบูรณ์และชุ่มชื้นเพียงใด แต่ดูเหมือนว่าการแวะพักแรมหุงหาอาหารของเราในวันนี้ จะดูทุลักทุเลและเปียกปอน ทั้งคนเสื้อผ้า ที่หลับที่นอนถึงกับต้องเอามาผิงไฟให้แห้งกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ งานนี้ทุกคนพร้อมใจเอาวิชาการดำรงชีพในป่ามาใช้กันเลยทีเดียวเชียว และแล้วสำนวนที่ว่าฟ้าหลังฝนมักงดงามเสมอ ในที่สุดเราก็พิชิตยอดดอยทูเลสำเร็จ เช้านี้ถึงอากาศจะปิดไปบ้างนะคะ แต่หมอกก็เริ่มจับตัวและค่อยๆไหลผ่านร่องเขา ราวกับสายน้ำตก งดงามสุดๆเลยล่ะค่ะ
พอขึ้นมาถึงบนยอดดอยแล้วนะคะ มันหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ เพราะว่ามันสวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็ได้เห็นภาพทะเลหมอกที่แบบว่าเป็นทะเลจริงๆเลยนะคะ
สำหรับดอยทูเลชาวปกากยอเขาจะเรียกที่นี่ว่าทูเลโคค่ะ ซึ่งก็แปลว่าภูเขาสีทองนั่นเอง สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เมตรเลยทีเดียว ที่สำคัญนะคะ เป็นยอดดอยสูงที่สุดในจังหวัดตาก ใครได้มาที่นี่รับรองเลยค่ะว่าสวยสุดใจ ยังไงก็ต้องโดนจ้า
เดี๋ยววันนี้นี่เราอยู่บนนี้สักพักหนึ่งนะคะ ขอดื่มด่ำแล้วเราก็จะต้องลงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เราก็จะลงไปที่อีกประมาณเอ่อระยะประมาณความสูงเจ็ดร้อยเมตรจาก พันสามร้อย นะครับลงไปที่เจ็ดร้อยเมตรครับโดยประมาณครับ
อืม โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะ เวลาลงจากดอยทูเลไปพื้นราบข้างล่างเนี่ย ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ปกติเนี่ย
เพราะมัน
ถ้าถ้าถ้าขาขึ้นเนี่ยจากบ้านแม่จาวางขึ้นมาที่ทูเลเนี่ยก็จะประมาณเจ็ดชั่วโมงเจ็ดกิโลโดยประมาณนะครับแต่ขาลงนี่น่าจะเร็วกว่าครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ เพราะว่าดูแล้วมันชันกว่าเยอะมากเลยค่ะ มันชันมากๆเลยใช่ไหมคะ ก็คงจะค่อยๆกันเอ่อเดินลง เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีฝนตกเล็กน้อยเนาะเออมันมันก็ไม่ได้เล็กน้อยหรอกอืมมันค่อนข้างปานกลางถึงมากด้วย <laughs> เส้นทางก็คงจะต้องเฉอะแฉะแน่นอนเลยนะคะ
ครับ <laughs>
แล้วทางลงมันลื่นนะคะ ก็ก็ต้องค่อยๆลงไปลุงค่ะนู่นสวยมากเลย นี่ก็บอกว่านะคะ ความสวยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่คนขึ้นมาบนดอยทูเลและได้เห็นความสวยงามนะคะ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะได้เห็นลุงด้วยค่ะและถ้าว่าจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเวลาขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะ อากาศมันจะเปิดใช่ไหมคะ ก็จะเห็นแบบหมอกออกเป็นสีทองทองค่ะ แต่วันนี้เนี่ยคือแบบว่าฤดูกาลมันก็เปลี่ยนแปลงไปแต่เขาบอกว่าคนขึ้นมาแต่ละครั้งนะคะ จะได้รับบรรยากาศที่แตกต่างกันไป ถือว่าอันนี้ก็ค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะ นี่เฮ้ย
แหมแหมแหมพิชิตยอดดอยได้ก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะคะคุณพี่น้ำผึ้งเรียกได้ว่าทริปดอยทูเลครั้งนี้แม้จะทุลักทุเลสมบุกสมบันกันขนาดไหนแต่ความงามของธรรมชาติณผืนป่าแห่งนี้ก็คุ้มแล้วล่ะค่ะที่ยอมแลกมาด้วยความลำบากคุ้มตั้งแต่ต้นจนสุดทางลงเขาเลยทีเดียว อ้าว ค่อยๆลงกันนะคะ ระวังระวังหัวเข่าด้วยเนอะอายุอานามก็ขนาดนั้นแล้ว ลงไปค่อยไปนวดคลายเส้นกันอีกทีนะจ๊ะ
อ่าเป็นไงกันบ้างคะสำหรับดอยทูเลทุลักทุเลสมชื่อปะ
สมชื่อมากเลยค่ะพี่พึ่งขา
<laughs> โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
โหนี่ถ้าเกิดว่าพี่น้ำผึ้งนะคะจะชวนน้อยเนี่ยแล้วไปทุลักทุเลอีกรอบอย่างนี้นี่
อืม อ่า
เอาเป็นว่าขอเป็นเอกสารนะคะแล้วก็ผ่านเลขามานิดนึง
อืม อือหือ
ช่วงนั้นนะจะได้แบบไม่อยู่
อ๋อคุณน้อยจะไม่อยู่เหรอคะ
ไม่อยู่อะค่ะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะคุณน้อยไม่ไปก็ไม่เป็นไรค่ะแต่น้ำผึ้งเชื่อว่านะคะสายที่แบบชอบสายป่านะนะคะหลังสถานการณ์โควิดคลี่คลายรับรองคงไม่พลาดแน่ๆเลยนะคะเพราะว่าน่าสนใจจริงๆเลยค่ะทริปเดินขึ้นดอยทูเลเนี่ย
อืม
สนใจติดต่อสอบถามไม่ต้องมอง
มาฟัง
ก็ไม่สนใจไม่ใช่เหรอ
ฟังเผื่อ
อ๋อเหรอ <laughs> ติดต่อได้ที่อบต.ท่าสองอย่างจังหวัดตากนะคะโอเค
แต่ทว่า วันนี้เวลาของรายการเราหมดแล้วค่ะพี่น้ำผึ้งอันนี้มันเป็นท่าจรลี
ทำไม จะเนี่ยจะจะจาราลี
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหม
พบกับรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ใหม่สัปดาห์หน้าเดี๋ยวรู้นะคะว่า
ค่ะ อืม
เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกัน
ใช่ค่ะรับรองนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะอืม
ค่ะ วันนี้เราต้องลาไปก่อนแต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าต้องรักษาสุขภาพกันดีๆ
ค่ะ
เก็บร่างกายที่แข็งแรงติดตามชมแล้วนะคะ
ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้ <laughs> เป็นอะไร
ไอไอ